คือแม้ว่าอย่างที่คุณสง่าบอกว่าบางร้านถ้าไม่ได้อยู่ในโซนนิ่งแต่ถ้าคุณมีใบอนุญาตคุณก็เปิดได้แต่ว่า
ครับ ครับ
เช็คมาดูเนี่ยที่ข้าวสารมี4ร้านด้วยกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
4ร้านนี้ก็
ถูกต้องครับ
เท่าที่ฟังท่านผู้ว่าพูดก็ต้องเรื่องของจะจัดการยังไงกับคนที่เมาด้วยใช่ไหมว่าถ้าเขาเมาเขาจะกลับยังไง
ถูกต้องถูกต้อง
เสียงรบกวนชาวบ้านไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ฮะวันนี้ก็มีการเดินตรวจทีนี้เดินตรวจเรียบร้อยแล้วสี่ร้านเนี่ยเป็นร้านปิดอยู่แล้วซึ่งเสียงก็จะไม่รบกวนชาวบ้าน
อ๋อ อ่า อ๋อ
คราวนี้ก็กลับมาดูเรื่องของ นโยบายภาครัฐบอกว่าเฮ้ยคุณต้องให้เขาเป่าแอลกอฮอล์นะ
อืมอืม
คุณต้องมีที่ให้เขาพักนะ
อืม
คุณต้องโทรหาญาตินะถ้าเขากลับไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งไอ้ข้อปฏิบัติพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะปฏิบัติยาก
อืม
นะครับหนึ่งเรามาลองนึกภาพดูว่า
ค่ะ
วันนี้ คุณทานเหล้าเสร็จแล้วคุณกำลังจะกลับผมบอกว่าคุณหยุดก่อนนะครับคุณขอเป่าก่อนนะครับ
อืม
ถ้าคุณเกิน50 ml นี่คุณจะออกจากร้านไม่ได้นะครับ
ปัญหาคือมันจะเป็นภาระร้านนะอยู่กับร้านอีกใช่ไหม
ทุก มันเป็นภาระร้านแต่ว่ามันจะมีปัญหาคือว่าเขาก็จะบอกว่าผมไม่ได้ขับรถมา
อ๋อเขาหลอกเราหรือเขาอาจจะมีวิธีการหรืออะไร
ถูกไหมฮะ ใช
ผมไม่มีรถครับวันนี้
่ใช่ ใช่วันนี้มารถสาธารณะเอาเราก็จะไปล้างเขาไม่ได้ละ
อ่า แล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ถูกไหมไม่รู้เขาจอดรถตรงไหน
อันนี้ข้อที่หนึ่ง ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแล้วหรือว่าถ้าเราจับเขาบอกโอ้ยเราเห็นเขาเมาแล้วคุณไปไม่ได้คุณต้องนั่งก่อน
อ่า ค่ะ อืม
มันก็อาจจะเป็นเรื่องของกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือเปล่าในอนาคต ที่เขาสามารถฟ้องเราได้เพราะมันไม่มีกฎหมายให้ผู้ประกอบการ นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอแนะเฉยๆที่
ไม่มีกฎหมายคุ้มครองผู้ประกอบการเลย
ใช่ ครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราก็บอกโอ้โหมันเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือเปล่าที่ไม่ให้เขากลับบ้าน
อ๋อ อ่า ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกข้อหนึ่ง
แล้วทำยังไงดีมีทางออกไหมคะคุณสง่า
คือวันนี้เนี่ยทางสมาคมตอนนี้วันนี้สมาคมพยายามรณรงค์เรื่องอย่านำรถมานะครับวันที่เราคิดว่าเราจะมาดื่มหรือมาเที่ยวนะครับโดยวันนี้เราคุยกับทางแบรนด์ต่างๆนะครับที่เป็นแบรนด์แอลกอฮอล์หาสปอนเซอร์
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อือฮึ
หางบประมาณเราจะคุยกับไรเดอร์ที่เป็นรถนะครับ
ค่ะ
ที่จะมาช่วย
พนักงานขับอะนะอ่า
รับส่ง รับส่งหรืออะไรก็แล้วแต่โดยเราเอาเงินตรงนี้มาช่วย subsidize ให้กับคนที่จะใช้รถสาธารณะ
ค่ะ
วันนี้คุณมาเที่ยวคุณบอกคุณต้องจ่ายรถ400เราอาจจะช่วย 200โดยงบประมาณตรงนี้เราเอามาจากนี่แหละสปอนเซอร์ต่างๆอันนี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่นำรถมาเที่ยว
อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับอันนี้สิ่งที่เราสามารถพยายามรณรงค์ได้
อืมค่ะ
ครับผม
และคืนนี้ข้าวสารจะ ยังเปิด จะเปิดกันไหมคะถึงตี 4ไหมคะบางร้านเนี่ย
เปิดผมเชื่อว่าบางร้านจะเปิดถึงตี 4คงไม่ใช่ทุกร้านครับผมเพราะว่าผมเชื่อวันนี้ทุกคนก็
อ่า ค่ะ
ยังคือถามว่าทุกคนพร้อม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมคิดว่านักท่องเที่ยวเองก็ยังไม่ได้คึกคักมากนักท่องเที่ยว
อือหือ
ต่างชาติก็ยังไม่ทราบหรอกว่าร้านเปิดถึงตี 4ไม่ตี 4
อือหือ
ทุกวันนี้เขาก็มาเที่ยวอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราแค่ไม่ได้ไปไล่เขาเราก็ปล่อยเขานั่งไปเรื่อยๆ
อ๋อทุกวันนี้คืออ่ะสมมติถ้าร้านปิดก็ร้านก็ปิดครัวอะไรก็ไปใครอยากจะนั่งต่อก็นั่งเนี่ย่ค่ะ
ใช ใช่ครับใช่ครับหลักๆหลักๆก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็
อ่า
ปิดเสียงเพลงถ้าเป็นถนนข้าวสารนะก็ด้านนอกนะฮะก็จะปิดเสียงเพลงแล้วปล่อยให้นั่ง
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
อ๋ออ่ะใครๆอยู่อยู่ <laughs> อ่าอ่าอ่าอันนี้ก็
<laughs> ครับครับแต่หลักๆเป็นนักท่องเที่ยวหลักๆเป็นนักท่องเที่ยว
แต่ว่าส่วนมากถ้าคนที่มาเที่ยวข้าวสารเนี่ยเข้าใจว่าเขาน่าจะพักแถวนั้นเลยไหมคะ
ส่วนใหญ่ครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม
80% อีก 20-30% เนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่พักอยู่ในเมืองเพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนที่มากรุงเทพเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคืนต้องมาเที่ยวข้าวสาร
อือฮึ ค่ะ
มาเดินเล่นหรือมาอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ครับ
อืมนะ อ่ะทีนี้ขอข้ามไปถึงปีใหม่เลยได้ไหมคะว่าที่ข้าวสารมีงานปีใหม่อะไรบ้าง
ครับ <laughs> ก็มีเรามีจัดเขาดาวครับผมแล้วเราก็มีเรามีอีเวนต์หลายอีเวนต์ในช่วง
ค่ะ
เขาดาวนะครับมีการแสดงมีโชว์มีอะไรต่างๆนะครับเรื่องของความปลอดภัยเราก็เน้นอยู่แล้วเราจัดประจำนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็จัดงานฮาโลวีน
ค่ะ ค่ะ อือหือ
นะครับเราก็มีเรื่องของความปลอดภัยมีรถ พยาบาลนะครับมีจุดคัดกรองเที่ยวนี้เนี่ยทางสน.อยากจะให้เราคัดกรองสแกนใบหน้าเลย
โอ
ว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยให้เห็นใบหน้าทุกคนที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เอาขึ้นจอบางครั้งนะครับเพื่อว่าจะได้รู้ว่าเอ๊ะเรามีเก็บภาพพวกคุณไว้นะเป็นการปรามหากเรามีมิจฉาชีพเข้ามา
้ อือหือ อืม อืม
นะครับนี่เรา ก็มีการประชุมหารือกันไปแล้วเมื่อวานกับทาง